ยังไงก็ตายอยู่แล้วนะครับช็อตนี้ นี่น่าจะได้นะพับขังไปแล้วนะ นี่ นี่ นี่เหมือนจะจับไปแล้วนะครับ โอ้โห เจอแล้วไหวครับผมโอเค นะ ก็ flicker ตีเลยนะครับผมขอ buff แดงก่อนละกันนะครับ ยังไงทาร่าเราก็สู้ได้นะ ตอนนี้ของเรานำนะเราสู้ได้สบายดูดิดูผมตีดิ โอ้เราน่าจะสู้ได้นะเราแบบของนำนะ โอ้โห นี่นี่ โอเคครับสำหรับเกมนี้นะครับผมแวนหลุดนะครับเราก็เลยเลือกแวนมานะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแวนปรับ patch มาแล้วยังโหดเหมือนเดิมไหมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าผมเล่นแวนยังไงหรือว่าเดินเกมหรือว่า มีแนวคิดยังไงบ้างนะครับก็ปกติเลยสำหรับ carry ก็ชิ้นแรกนะครับเราต้องดูก่อนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นฮีโร่อะไรนะครับผมส่วนเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เป็นยอนนะครับผมถ้า roam เขาไม่มากันนะครับเราก็จะสามารถกดได้นะเราจะออก ดาบตีเร็วมาก่อนนะครับผมแล้วก็อัพเป็น skill สองนะ ใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ add ไลน์ at Melo Top Up นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น พับ จี Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม ชิ้นแรกเนี่ยผมจะออกเป็นรองเท้าก่อนละกันนะครับ ถ้า roam เขาไม่มาเนี่ยเราสามารถกด อ่ายอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราตี stack ทิ้งไปก่อนนะ พยายามให้ได้ stack ส้มนะครับ จะได้กดได้นะแต่ถ้าไม่ได้ก็ stack แดงก็ได้นะครับไม่ได้นะ เดี๋ยวเราก็ลองกดยอนไปเลยนี้เห็นไหมแล้วก็กดได้นะครับอ่านี่คือการ control wave นะครับก็ไม่ให้เขาได้เงินนะเห็นไหมแล้วก็พยายาม last แล้วก็กดมานะครับถ้า roam เขาไม่มาเนี่ย เขาจะจนมากนะครับ คือถ้า roam เขาไม่มาช่วยเนี่ยเขาจะจนมากนะครับเราก็พยายามกดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็พยายาม last creep ด้วยนะเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมแล้วเราสองแล้วเขายังไม่ได้สองเลย เงินเราสี่ร้อยกว่านะครับผม อันนี้เขาอาจจะย้ายฝั่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไล่ตามเขานะ เออเขาไม่ย้ายว่ะ นี่ครับเห็นไหม แล้วก็พยายามจะกดเขาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยพยายาม last creep ให้ได้ทุกตัวนะครับ นี่คือจนกว่า roam เขาจะมาเขาถึงจะ จะแบบไอ้นี้นะจะแบบแบบคือเล่นได้อะครับ นี่คลิปเราจะหมดละ นี่นะ นะครับ คือตอนนี้ถ้าไม่มีใครมาผมก็กดได้รัวๆเลยนะ นะครับ คือ roam เขาไม่มาช่วยนะ นี่เห็นไหมเขาต้อง roam ต้องมานะครับผมไม่งั้นยอนจนมาก แต่เราไหวนะครับคือตีมี่เรามานะเห็นไหม เพื่อนเราสั่งบวกแล้วเราเอา roam ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเลย แล้วก็ตีไปเลยอันนี้ได้มาหนึ่งคิวแล้วโอเค นี่ก็เคลียร์คลิปเร็วเลยก็ได้นะครับผมตอนนี้เพื่อนเรามาแล้วอุ๊ย ยังไม่ได้ดู ครับตอนนี้เพื่อนเรามาแล้วอุ๊ย สวย ตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็เอามังกรให้เพื่อนก่อนนะครับ มังกร patch นี้สำคัญนะมันช่วยเรื่องเงินแล้วก็เรื่องเวลด้วยนะครับทำให้ฟาร์มเร็ว gank เร็วนะครับ มีผลเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ล็อกซี่อยู่ตรงนี้นะครับลากฟ้าให้เพื่อนนะแล้วก็รีบเคลียร์ creep เลย อ่า โอเค ตอนนี้เราเคลียร์เสร็จนะครับเราอาจจะวิ่งไปกลางก็ได้เผื่อมีไฟนะ อืม แต่คิดว่าไม่น่ามีอยู่ละเดี๋ยวไม่มีใครเคลียร์กลางเรามาเคลียร์เองเลยก็ได้นะครับ มันไม่มีคนเคลียร์กลางนะขออนุญาตเก็บเลือดหลังป้อมละกันนะครับ โหแล้วมันม่วงคือเราไม่ต้องรีบนะครับถ้าเป็นมันม่วงนะ คือมันม่วงฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันตี creep เราตายอยู่แล้วนะครับผมเราไปช้าได้นะ แต่ถ้าเป็นมันม่วงฝั่งเราเนี่ยเราควรรีบไปนะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าอ่ามันม่วงจะเคลียร์ creep หมดนะแต่ถ้าเป็นฝั่งเขาก็ เราช้าได้นะครับสำหรับเกมนี้นะจะเห็นว่าโลไม่ค่อยเล่นกับผมนะครับเราก็ต้อง save นะก็เป็นฟาร์ม creep ตัวเล็กไปนะครับ แล้วก็ฟาร์ม creep ตัวเล็กไปนะครับ เคลียร์เอาออฟอ่าเอาออฟจง object อะไรให้หมดนะครับ คือหลักๆอ่ะ carry ก็จะเป็นอ่าเรื่องการยืนนะครับผมว่าควรยืนยังไงนะช็อตนี้ยังไง ยังไงก็ตายอยู่แล้วนะครับช็อตนี้ นี่น่าจะได้นะครับเขาขังไปแล้วนะ นี่ นี่ นี่เหมือนจะจับไปแล้วนะครับโอ้โห โอเคเราไหวครับผมไหมโอเค อืมตอนนี้เพื่อนเขาอยู่ตรงนี้ยังไง แต่เพื่อนเราไปเคลียร์ creep ข้างหลังนะก็ flicker ตีเลยนะครับผม อุ้ยได้มาคอสเคียวนะอุ้ยหูผมต้องกลับแล้วแหละ เราได้มาถึงสี่ตัวนะครับก็ถือว่าช็อตนี้เราทำดีมากนะ ตอนนี้สี่นาทีโอเค wave ล่างไม่แตกนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำ wave ล่างต่อเลยแล้วกันนะครับไปเอาป้อมนะชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นอ่าโบเคนเลยนะครับ อืมโบเคนแล้วก็ออกเป็นอ่าเฮลกะก็ได้นะครับเพราะว่าเวทก็จะมีล็อกซี่แล้วก็เป็นทาร่า ทาร่าเวทนี่คือขวานนะครับขวานจะเป็นเวทนะแล้วก็อ่า รวมทั้งอ่า ตัวอะไรนะ บอนนี่นะครับผมเป็นเวทนะเราออกอ่า เขาเรียกว่าอะไรผมลืมชื่ออีกแล้วเฮลกะมาคุมนะครับตอนนี้เขาอยู่ตรงขวานะเราต้องอยู่ข้างหลังๆนะครับ นี่แต่ตีนี้เราห้าจัด นี่แล้วก็ตีเลย อุ้ยไม่ตายโอเคตีมี่เราได้ตีเรารีบสอยป้อมเลยนะ โอเค ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามตายสองนะครับเราจะรีบดันขึ้นไปเลยนะ แต่ก็ต้องระวังว่าสองตัวนี้จะมานะครับสองตัวกลางนะเราต้องรีบตีนะครับตัวเราตีป้อมเร็วอยู่ละ นี่ buff ฟ้าเหลือก็ buff ฟ้าไปนะครับ อืมตอนนี้ยอนกับอ่าล็อกซี่เกิดนะเราอาจจะต้องถอยแล้วเพราะว่าโลไม่ได้อยู่กับเรานะครับเราก็จะไม่ห้าว ตรงกลางถ้าไม่มีใครมาเพิ่มเติมน่าจะกันได้เอ้ยน่าจะน่าจะได้ป้อมนะครับ เออเรารีบตีป้อมเลย เออ จริงๆเราต้องบอกเพื่อนว่าสลับด้วยนะ เดี๋ยวเราบอกเพื่อนว่าสลับนะครับ เราจะได้ไปเอาป้อมบนง่ายๆต่อนะเกมมันจะได้ไหลต่อเนื่องนะ อ่าคลิปกลางเข้าเดี๋ยวผมเอาคลิปกลางก่อนละกันนะครับ เอ๊ะ เลนล่างไม่มีใครไปโอเคแต่เลนบนเราได้ละเดี๋ยวเราพยายามเอาป้อมบนต่อนะครับ ให้เกมมันเร็วไปเลยนะยังไงตัวเราเนี่ยเป็นตัวแบบ ต้นก็ได้ late ก็ได้นะครับไม่ได้แย่นะ late ตอนนี้ระวังล็อกซี่จับตรงกลางมีไฟนะเราจะให้จิมมี่ตบก่อนยังไงเฮ้ยผมโดนบอนนี่จอ ไม่เป็นไรครับ พยายามอยู่หลังๆนะครับระวังอ่า อ่าล็อกซี่ฟิกจับนะ ผมโดนอันนี้รัวๆเลย ไม่เป็นไรครับเราไม่กลับบ้านก็ได้เรามีทารอนอยู่นะ แต่เราต้องไม่แหลมนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดึงไม่ไป ดึงไม่ไปโดนล็อกกับโดนจับ อืมผมขอ buff แดงก่อนละกันครับ ไอ้ทาร่าเราก็สู้ได้นะตอนนี้ของเรานำนะเราสู้ได้สบายดูดิดูผมตีดิแพนด้าตรงนี้นะครับเราดู map เรามี flicker อยู่นะเราแบบสามารถดีหนีได้นะ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นละ ตอนนี้ wave บนเออ wave ล่าง คลิปเข้านะครับ นาคอสมาเดี๋ยวเราก็รีบเอากลางเลย ล่างไม่น่าทันครับฝั่งตรงข้ามน่าจะกันนะเดี๋ยวเราก็เอากลางแล้วก็เอาพวก buff ฟ้าก่อนนะครับ เอามังกรมังกรไปนะครับเกม ไม่อยากแย่งนะ เราเอามังกรไปแล้วก็อาจจะต้องไปเล่นบนต่อนะครับเพราะว่าป้อมบนเนี่ยยังเหลือป้อมสองอยู่นะ ดูดิตัวเราแม่งแบบผมมองว่ามันยังโกงอยู่นะครับแวนอะคือถ้าแรงสูงๆก็บางเกมก็แบนนะครับแต่จะไม่ถี่เหมือน patch ก่อนนะ patch นี้ก็ มีการแบนอยู่นะครับ พยายามอยู่หลังๆนะครับลองโดนล็อกซี่จับนะ แต่เรายังกล้าเล่นได้อยู่ครับเราเรามี flicker อยู่นะ เราพยายามคลิกรวมแล้วกันนะครับให้เพื่อนแบบมาดันบนหน่อยแล้วกัน ลองล็อกซี่ flick จับครับผมไม่แน่ใจว่าเขามี flick ไหมเนี่ย โอ้เกือบไปแล้ว เรา flicker ออกก่อนนะแล้วก็ตีข้างหลังเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยผมแตก นี่นะครับผมเราก็ได้เฮียวกาดแล้วนะตอนแรกไม่คิดว่าจะมาแบบสี่ตัวเลยนะคิดว่าสักสองสามตัว โอเคแล้วตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับผมจะเห็นว่าช่วงนี้จะเป็นแปดนาทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ Dark Slayer แล้วก็พยายามดันบนเอาป้อมต่อนะครับแต่ถ้าจะให้ดีเลยต้องได้สอง buff นะ แต่เพื่อนเราเหมือนจะบวกกันอยู่นะครับ อืมอาจจะโดนโดนเองปะน่ะ อืมเราไปช่วยแล้วกันนะครับ เอามาแล้ว นี่ ตีรัวๆตีรัวๆอุ้ยสตาร์ทให้เพื่อนหน่อย โอเค ตอนนี้เลนกลางนะครับนาคอสไปดันนะเดี๋ยวเราจะไปช่วยนะครับแต่คิดว่าไม่น่าทันนะเดี๋ยวเราดันบนต่อเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยโยกไปกลางแล้วกันนะครับเอาป้อมบนก่อนแล้วกัน เราได้เฮียวกะละเดี๋ยวเราจะออกเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย Morning Star ผมจะจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับผมนะ อืมน่าจะตีสักทีสองทีก็น่าจะแตกแล้วนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวเรามาเล่นบนต่อเลยนะครับให้นาคอสแบบ split เล่นนะ แต่เราต้องไม่ตายนะครับถ้าเราตายเนี่ยเกมจะยื้ออ่ะเพื่อนเรียกไปเอา dark เดี๋ยวเราเอา dark ก่อนละกันนะครับจะได้แบบดันป้อมได้ง่ายๆเนาะ เกมนี้ถ้า late ก็แอบน่ากลัวอยู่นะครับผมก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นยอนนะ ยอนเนี่ยถ้า late นี่ก็คือน่าจะเป็น carry ที่โหดที่สุดละนะ ตอนนี้ล็อกซี่อยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ถ้าใครดู minimap เราต้องให้ตีมี่ตบก่อนนะ เราต้องแบบอยู่ไกลๆนะครับเดี๋ยวโดนจับนะ ยัง stack โอ้ไม่ทัน โอเคล็อกซี่จับไปแล้วนะครับ อืมตอนนี้เพื่อนทำเว็บล่าง โอ้เราน่าจะสู้ได้นะเราแบบของนำนับ โอ้โหโอ้โห เราต้องฟิกออกแล้วแหละยา โอ้หาดูเลือดเลยเดี๋ยวโดนฟิลเดอร์ซัน โอ้สรุปไม่ได้สักตัวเลยนะเมื่อกี้แบบเลือด low หลายตัวเลยนะครับ ผมก็ลังเลเหมือนกัน พาร่าก็แบบเลือดเด้งรัวๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้บนน่าจะเคลียร์ไม่ได้นะเดี๋ยวเราไปเอามังกรนะไปเรียกให้เพื่อนเอามังกรก่อนละกันเพราะว่าถ้าฝืนดันไปเนี่ยแล้ว อ่าตายก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกิดเร็วขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีเวลาก็ออฟจง object ก่อนนะครับ แต่คือประเด็นไม่มีใครมาช่วยเราไม่เป็นไรคนเดียวแล้วก็น่าจะไหวอยู่หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะไหวนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เหงาเหงาเหงา โอเคเราได้ object มาแล้วเดี๋ยวผม น่าจะขอ buff ละกันนะครับผมไม่อยากกลับบ้านละ เพื่อนเราสั่งลุยป่ะ ขอ buff หน่อยละกันนะครับ ในตัวเรามันก็เอา buff ไม่น่าเกลียดอยู่แล้วเนี่ย
Ally has been defeated.
แล้วเพื่อนเราก็ตุยโอเคกำลังไป
Defeated.
โอเคแล้วก็พังนะครับ อืมดีไม่ดีแล้ว นี่นะครับผมสาเหตุที่เราควรแบบทำเกมก่อนนะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไปฝืนเล่นเนี่ย ฝั่งตรงข้ามก็จะเกิดมาแล้วยอนตอนนี้แปดพันสามนะครับถ้ายอนสัก โอ้โหผมถ้ายอนได้ item อีกชิ้นหนึ่งผมว่าแบบโหดมากเลย เราจะไหวเปล่าวะ เดี๋ยวรอเพื่อนดีกว่านะครับเอาชัวร์ ไม่ไม่ work ไม่ work แพนด้าเยี่ยมย่ำกระหม่อมนะครับตอนนี้เราไม่มี flick ด้วยเราจะห้ามไม่ได้นะเราก็เคลียร์ creep lane ไปก่อนครับ ผมอยากได้ creep บนอยากได้ป้อมบนนะครับเอ๊ะเนี่ยเราบวกได้นะตอนนี้ เราดูของล็อกซี่ก่อนนะครับของล็อกซี่ไม่มี damage เวทเลยนะก็จะเป็นของอันนี้ซะส่วนใหญ่ที่เราสวย flicker เลยนะน่าจะได้ kill นะครับผม ตายโอเคได้มานะครับตอนนี้บอนนี่อยู่ตรงนี้เราพยายามอยู่หลังๆนะ นี่ไงแล้วเรียบร้อยเพื่อนเราอาจจะเล่นต่อนะครับเราต้องดู minimap นะ skill สองไปก่อนนะ ulti ไป ulti เพื่อ stack นะครับอุ้ยผมดูดิดูย้อนรูดผมดิ ทีเดียวทีเดียวเออ โอเคยอนตายแล้วนะครับผมโอเคฝั่งตรงข้ามตายห้า ตอนนี้ก็น่าจะจบได้เลยนะครับ เห็นยอนป่ะทุกคนเห็นป่ะยอนรูดผมอะดูดิ คือนี้ถ้ายอนแบบยื้อไปถึงสิบห้าสิบหกนาทีผมว่า เกมกลับมายากนะครับเราก็ต้องรีบจบเลยแล้วกันนะครับผม late game เนี่ยสู้ยากมากเลยเป็นยอนฮาร่าด้วยนะครับโอเคสำหรับแวน patch นี้นะครับผมก็มองว่ามันยังโหดอยู่นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะยืนดีไหมนะถ้าเรายืนดีแล้วจ่าย damage เนี่ยผมมองว่ามันก็ยังโหด นะครับไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นแนวทางการเล่นแวนของผมนะครับนี่ก็ประมาณ สิบสี่สิบห้า ดาวนะครับผมที่ผมเล่นเนาะ เดี๋ยวเราไปดู damage กับสกอร์รวมกันนะครับ สกอร์ kill เก้านะครับผมตายหนึ่งแล้วก็ assist หกนะครับส่วน item ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมจะออกเป็นก่อเกิดนะครับผมโอเคหากใครอยากให้ผมลองเล่นตัวอะไรหรือว่าอยากให้ผมทำตัวอะไรมาก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ